อยู่ที่นครปฐมครับ ก็นี่มาเจอร้านดังครับ จั๊ว ราดหน้า สินค้ามากมายครับ มีที่นี่มีสินค้ามากมายเลยนะมี อาหารสำเร็จรูปซะส่วนใหญ่นะ เป็นอาหารสำเร็จรูป ก็ใครที่อยู่ละแวกนี้นะฮะ ก็จะได้กิน จะได้กินอาหารโอ้โหหลากหลายครับ ก็ผมอยู่ที่ องค์พระปฐมเจดีย์นะฮะจังหวัดนครปฐม ตอนนี้ก็ประมาณสักสี่โมงกว่า สี่โมงกว่าห้าโมงก็คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ คนเริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะฮะ ชมบรรยากาศครับ ชมบรรยากาศกันไป
ก็น้ำซุปน้ำซุป น้ำซุปน้ำซุป อิ่ม
เอานะ <laughs> อ่ะวันนี้อยู่ที่นครปฐมครับอยู่ที่นครปฐมอ่ามา ติดตามร้านดังนะจั๊วราดหน้า อ่ะแล้วก็ อะไรนะ แล้วอ่าข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงร้านชื่ออะไรนะมันไม่ค่อย ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวด้วย <laughs> ก็รสชาติเขาอร่อยดีนะอ่าถ้าใครชอบกินหวานก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะอันนี้รีวิวตามจริงนะอ่าอร่อยเขาอร่อยเราไม่ไม่อาจจะไม่เท่ากันครับแต่อร่อยผมก็คือไม่ต้องปรุงใส่น้ำตาลเพิ่มนะน้ำตาลเพิ่มนอกนั้นแต่ว่าของเขานี่เด่นเด่นเรื่องกลิ่นกลิ่นของเขาเนี่ย <coughs> กลิ่นราดหน้าเขาเนี่ยโอ้โหหอมมาก หอมมากหอมจริงหอมจริงอันนี้อร่อยจริงหอมอร่อยแต่ว่าอ่าออกหวานนิดนึงนะฮะใครไม่ทานหวานก็ชิมก่อนนะก็เราค่อยปรุงทีหลังนะฮะ เขาจะตั้งร้านอยู่ประมาณสักสี่โมงคือเป็นต้นไปก็อาจจะปิดประมาณสักทุ่มสองทุ่มเนี่ยประมาณนี้ละ อยู่อ่าใจกลางองค์พระปฐมเลยนะฮะใคร ว่างๆไม่รู้จะไปไหนนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ลองแวะแวะไปดูแวะไปทานดูนะฮะมีตั้งแต่ตั้งแต่เย็นนะตั้งแต่เย็นลองไปทานดูนะครับ ตอนนี้ของผม สั่งมาสองจานอ่านี่อ๋อ เหลือหน่อยเดียว ก็ วันนี้พาเด็กๆครับพาเด็กๆพาเด็กพาครอบครัวมาเหมาะกับการเดินเล่นช่วงเย็นๆก็บรรยากาศก็จะเบาๆหน่อยลองดูด้านนู้นนี่ด้าน นี่ อ่า แดดร่มลมตกครับ แดดร่มลมตกก็จะเบาๆหน่อย อ่าแดดจะไม่แรงละ เหมาะกันที่จะ มาทานอาหารนะพาครอบครัวมาทาน อ่าบรรยากาศ อ่า องค์พระปฐมครับ องค์พระปฐมเจดีย์นะจังหวัดนครปฐมลองแวะมาทานนะครับ มีอาอาหารมากมาย มีอาหารหลากหลายมากมายครับ มีทั้งหอยทอด ผัดไทย อส่วนโจ๊กโอ้โหเลย อาหารเครื่องดื่มก็มีนะเครื่องดื่ม หวานหวานเย็นเย็นๆอ่ะ อ่ะแค่นี้ครับมาเดี๋ยวไปไปดูร้านอื่นต่อ
ข้าวหมูแดงเขาก็น่ากินนะ
อันนี้ข้าวหน้าเป็ด นี่ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ลองชิมดิ ลองชิม
คนนี้อะไร
เหมือนกัน
หมูแดง
อ๋อเหมือนกัน
หมูแดงหมูกรอบเหมือนกันเลยค่ะ
นี่
กินกันนะเพื่อนๆ
ไปกัน
กินออน
อย่า
เลย
กินออน
กินเผื่ออย่ากินเผื่อ
กินออนไลน์ไปก่อนนะเพื่อน
<laughs> กินทิปไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เป็นไงลูก อร่อยไหม โอเค ไปกินทานเสร็จแล้ว เดี๋ยวไป หาของหวาน หาของหวานกินต่อ นี่ ขนมมงคล มาดูกัน เอ่อมีรถรถเดียวหรือเปล่าครับมันเป็นรถ เป็นรถเดียว อันนี้อะไรนี่เผือกใช่ไหม นี่เผือก เผือกมัน เอาเอาอย่างละถุงเอาอันนั้นเป็นอะไรมันม่วงใช่ไหม อ่ะมันม่วงถุงหนึ่ง นี่ขนมมงคล ขนมมงคลมันลังนก ราคาหน้า
ร้อยหนึ่ง
ราคาหน้าตาดีด้วย นี่แวะมาดูนะครับ <laughs> ของเขาสดใหม่นะสดสดใหม่เลยทอดกันใหม่ๆนี่ราคาแนะนำหน่อยค่ะ ขายไหมคะ อ่า ขอบคุณครับ ไปไหนต่อดี ขนมครก กินไหม
กิน
กิน <laughs> เอาไหมขนมครกไหม
กินก็ได้
อะ
ชุดหนึ่งก็ได้
กล่องละสามสิบบาท
นี่
อะไรอ่ะ ขนมครกแม่สงัดนครปฐม สงัดนี่อะไรเงียบใช่ไหมอ๋อไม่เงียบ <laughs> เอามาขนมครก ขายเป็นชุดหรือว่ายังไงครับ เป็นเป็นไส้รวมใช่ไหมครับหรือว่า อ๋องั้นเอารวมก็แล้วกันครับรวมมา ขายทุกวันไหมครับเนี่ย ขายทุกวันไม่หยุดเลยเหรอครับ ไม่ อ๋อนึกว่าไม่หยุดใช้เงินบ้างเลย <laughs> นึกว่าไม่หยุดใช้เงินบ้างเลย ร้อนๆเลยจ้ะ ไม่ร้อนไม่เอาตังค์ <laughs> ไม่ต้องเป่านะ รับรองว่าปากพอง <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> นี่จ้ะ
ค่ะ ไปดูอะไรต่อ
นี่ดีกว่าเพราะอยากกินข้าวหลาม
ข้าวหลามแม่เล็ก
มีบะจ่างมีสังขยา นี่ ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว
อืม
มีครบ
<laughs>
ขาดอย่างเดียวอ่ะลูกค้า <laughs> อันนี้รุ่นเป็นรุ่นรุ่นแรกหรือรุ่นรุ่นสองครับเนี่ย อ๋อ เอา อย่างนี้ขายยังไงพี่
มัดละร้อยถ้านี่เป็นขาวกระดำนะพี่ถ้านี่เป็นขาวล้วน
เป็นบะจ่างหรืออะไรอ่ะ
ก็จ่างอันนี้
อ๋อบะจ่างอันนี้
บอกกันร้อยยี่สิบบาท
อืม
อ๋อเป็นกระบอกร้อยยี่สิบ
ถ้านี่เป็นขาวกระดำคู่ละร้อย
อันนี้ขาวกระดำ คู่ละร้อย ข้าวหลามแม่เล็ก ครับ
ค่ะ
นี่ข้าวข้าวหลามแม่เล็ก
ฮ่าฮ่าเยอะได้ใหญ่มากค่ะ
อืม แล้วก็หอยทอดออส่วน อ่า มีหลายอย่างครับ มีหลายอย่าง มีทั้งหอยทอด มีออส่วนนะ ลองแวะมาดู เย็นๆ อ่า เย็นๆ อย่างเงี้ย ไม่ร้อนละ มันไม่ร้อน
คน
ก็แวะมาหาของทานกันครับ โอ้บรรยากาศดีมาก
เดี๋ยว
บรรยากาศแดดร่มลมตก
อะไรเนี่ยไม่รู้
โอ้มีหลายอย่าง มีกระเพาะปลา มียำ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
อันนี้อะไร ข้าวเกรียบปากหม้อ
ใช่สาคู
นี่
เท่าไหร่
อันนี้คู่ละร้อย
คู่ละร้อย เนี่ย
อันนี้สามเสียบ
กินอ่ะ
ขนมครก
ได้เยอะได้เป็นคู่
ขนมครก นี่ ขนมมงคล อ่า
อืม
อืม
มันไม่โฟกัส <laughs> ร้อน
ได้อยู่
อร่อย
ดีดี ทำไวมาก ขออนุญาตถ่ายนะครับ อืมแม่ค้าทำไวมากเลย อืม ข้าวเกรียบปากหม้อ อืมข้าวเกรียบปากหม้อ นี่ อ่า ติดตามได้นะครับ ไปติดตามได้ อยู่แล้ว ขายประจำอยู่ที่เนาะ อ่า องค์พระองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ อืม แม่ค้าทำไวมาก อืม นี่ทำไวยิ่งกว่าเครื่องจักรอีก
เนี่ยวันนี้ไม่ถึงทุ่มหรอกปกติทุ่มหนึ่งอะหมดนี่น่าจะหมดก่อน
อืม อันนี้ แต่วันนี้ขายดีนะครับ
ค่ะ ปกติจะ
อืม
วันนี้คนลูกค้ารออยู่ ปกติมาเรื่อยๆไม่ยุ่ง
อืม แต่วันนี้แม่ค้าหน้าตาดีเป็นพิเศษ
หน้าตาเดิมนี่แหละค่ะ
เหรอ
ถ้าหน้าตาดีเดี๋ยวลูกค้าจำไม่ได้
เอาเหรองั้นอย่าไปเปลี่ยนหน้านะเดี๋ยวลูกค้าจำไม่ได้ ครับขอบคุณครับ หอยทอดเจ้าดัง
หอยทอดผัดไทยทะเลนายอ้วนเจ้าเก่า
ไอศกรีมเด่นไทยนี่ อ่า
จะเอากะทิกับมะนาว
โอ้ อะ
กะทิกับมะนาว กะทิกับมะนาวไม่ใช่มันแยกถ้วยเป็นสองถ้วย
มันจะเข้ากันไหม อ๋อ แยกถ้วย
ก็เอาไออันหนึ่งก็กะทิอันหนึ่งก็มะนาว แต่ว่ามันมีหลายรสสิบห้าบาท
อืม ดีไม่ดีอะกล้ามกล้ามกล้ามขึ้นเป็นมัดเลยพ่อค้า
นี่แบบปั่น ลองรสนะ
<laughs> พ่อค้ากล้ามขึ้นเป็นมัดเลย ไอศกรีมเด่นไทยอ่านี่ นครปฐมองค์พระปฐมเจดีย์ ที่นี่ก็สินค้าเยอะครับสินค้าเยอะมากมายครับ อ่ามีหลายร้านให้เราเลือกเลือกซื้อหากันนะครับ ของกินเยอะของกินเยอะมาก นานๆจะได้มาตอนเย็นๆโดยมากผมก็จะเคยมาเฉพาะตอนกลางวันตอนเย็นไม่ค่อยมา ร้อนร้อนมากแต่ตอนเย็นเนี่ยโอ้โหบรรยากาศดีมากครับของกินเยอะ
ให้ น้ำปั่นมั้ง
โอ้ที่นี่สินค้าเยอะมาก ของกินเพียบ ทอดมันกุ้ง โอ้นี่ทอดมันกุ้ง
แปลก
หอยทอดชอ หอยทอด ต้มแซ่บต้มยำก๋วยจั๊บ
อันนี้เหรออันนี้แค่นี้ปะมะม่วงอ่ะ
โอ้โหเยอะมาก อ่าอ๋อน้ำม่วงน้ำปลาหวานนี่ไงเจ้าดัง มะม่วงน้ำปลาหวานเจ้าดัง ราดหน้าโกยซีหมี่นี่หาทานยากครับราดหน้าโกยซีหมี่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครทำกันละ อืม ระฆังทองน้ำปลาหวาน เออโอ้คนเยอะมาก อืม
จะมีน้ำจิ้มแบบ
เยอะมาก แล้วน้ำจิ้มเขาเด็ดน้ำจิ้มเด็ด ราดหน้าโกยซีหมี่ครับเดี๋ยวนี้หาทานยากแล้วครับ อ่า ราดหน้าโกซิมู โกยซีมีอ่ารู้จักกันไหมรู้จักกันไหมอ่า หอมน่าทานทีเดียวครับ นี่ เป็นอีกหนึ่งอาหารครับที่ค่อนข้างทานหาทานยากอยู่ นะฮะ ราดหน้าโกยซีหมี่ ลองมาทานดูนะครับอยู่ที่อ่าองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ อ่าตอนเย็นๆเริ่มขายตั้งแต่เย็นๆแล้วครับ ใครที่แวะมาแถวนครปฐมนครชัยศรีนะครับก็แวะมา มายามเย็นนะครับยามเย็นแวะมาหากับข้าวหากับข้าวอาหารสำเร็จรูปนะครับที่นี่จะเน้นอาหารสำเร็จรูปมีหลายอย่างนะลองแวะมาหาหาทานดูนะฮะมีทั้งราดหน้าข้าวผัดผัดซีอิ๊วอ่าโจ๊ก นะฮะ ไอศครีมโอ้มีครบนะมีครบ ผมว่าวันนี้ถ้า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 เดินกินเนี่ยผมว่ามีจุกท้องอ่ะมันต้องมีจุกท้องอ่ะ อย่างนี้ทั้งเดินกินประมาณสักสามวันสามวันจะครบเปล่าไม่รู้สินค้ามีเยอะมาก อ่าครับ เดี๋ยวหาของทานทานเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งงั้นจากลากันเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย